สวัสดีครับ ผมโดมธีรพันธ์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับบริษัท Top Up Tourist นะครับ Top Up Tourist เป็นบริษัทเครือข่ายครับที่จดทะเบียนในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย แต่จดในรูปแบบของซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Top Up Tourist เป็นธุรกิจเครือข่ายที่ให้สมาชิกอย่างเรานะครับ สามารถเอาซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน ITS เอาไปสร้างเงินสร้างรายได้ตามเงื่อนไขของธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้น อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของหัวเจาะกับหัวใจ หัวเจาะของเราคือความประหยัดค่าเน็ตค่าโทรด้วยโปร วี ไอ พี นะครับ ส่วนหัวใจของเราก็คือการสร้างรายได้ด้วยแอปพลิเคชัน ITS นะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะฮะแอปพลิเคชัน ITS นะครับ เป็นแอปที่เรียบง่ายแต่ได้เงินคุณสามารถโหลดแอปพลิเคชัน ITS ผ่านทางมือถือคุณได้เลย ผ่านทาง App Store ก็ได้หรือ Google Play ก็ได้นะครับ คุณโหลดได้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูหัวเจาะก่อน หัวเจาะของเราคือความประหยัด เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็เลิกใช้โทรศัพท์ไม่ได้ วันนี้นะครับเรามีโปรโทรศัพท์นะครับที่เรียกว่าโปร วี ไอ พี จากบริษัทค่ายสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ ที่นะครับเอาโปร วี ไอ พี นะครับมาจัดจำหน่ายอยู่ในแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Up Tourist แต่เพียงผู้เดียว คุณสมบัติของซิม วี ไอ พี นะครับคือซิมเหมาจ่ายเล่นได้หนึ่งปี หมายความว่าสมาชิก Top Up Tourist นะครับสามารถซื้อซิมนี้นะครับในราคา สองพันเก้าสิบ บาท ย้ำนะครับ สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ หนึ่งปีจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ คุณสมบัติของซิมนี้ก็คือเน็ตนะครับ เราจะเล่นเน็ตแบบ Unlimited ก็คือเล่นไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนนะครับ คุณเล่นกันยาวๆไปเลยครับ หนึ่งปีเต็มๆครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียแพ็กเกจเน็ตเพิ่มเลยนะครับ และที่สำคัญครับ คอหนังคอละครคอซีรีส์ครับนะครับ การเล่นเน็ตของคุณจะไม่มีหมุนติ้วๆให้รำคาญใจเลยนะครับ เพราะเน็ตเล่นแบบไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนนะครับ แถมนะครับโปรนี้นะครับ เราสามารถโทรศัพท์ไปได้ปลายสายทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ หมายความว่าเพื่อนของคุณจะใช้ค่ายไหนก็ตาม คุณสามารถตัดสายโทรศัพท์เพื่อนคุณนะครับ แล้วก็โทรกลับได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเหมาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรไม่อั้นหนึ่งปีครับ เพราะฉะนั้นโปร วี ไอ พี นะครับ คุณเล่นเน็ตนะครับ และโทรแบบเล่นเน็ตด้วยโทรศัพท์ด้วยเพลินๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบเล่นกันแบบ unlimit ไปเลย unlimit ไปเลยนะครับ จ่ายราคาเดียวครับ สองพันเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นโปรนี้จะมีขายอยู่ในแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Up Tourist เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าหัวเจาะของเราคือความประหยัดโปรนี้คุ้มค่ามากๆครับนะฮะ จากนั้นนะครับ เรามาดูนะครับว่าซิม วี ไอ พี ของเรานะครับ คุณต้องซื้อพร้อมรหัสลิขสิทธิ์ เพราะรหัสลิขสิทธิ์เนี่ยรหัสนี้เอาไว้ใช้ลงทะเบียนซิม เพราะฉะนั้นนะครับรายได้จะเกิดจากรหัสที่คุณมีกับแล้วโปร วี ไอ พี ที่คุณใช้ หมายความว่าเราคุณจะได้ทั้งความประหยัดในการเล่นเน็ตแต่คุณภาพสูง และได้ประโยชน์เรื่องของรายได้จากการที่คุณมีรหัสลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องของหัวใจ Top Up Tourist หรือหัวใจของเราก็คือแอปพลิเคชัน ITS ที่สามารถให้คุณนะครับ เอาระบบนี้ไปทำการตลาดในรูปแบบของเครือข่ายแล้วมีรายได้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่า แพ็กเกจธุรกิจนะครับมันมีทั้งหมดสี่แพ็กเกจคุณสามารถเลือกได้ครั้งเดียวหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ครั้งเดียวจบครับ แพ็กเกจ S นะครับหรือรหัสธุรกิจ S นะครับของคุณนะครับจะมีหนึ่งรหัสราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับคุณซื้อรหัสลิขสิทธิ์ครั้งเดียวสามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตนะครับรหัสต่อไปก็คือเขาเรียกแพ็กเกจ M ครับมีสามรหัสนะครับราคาแพ็กเกจ M อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทคุณมีสามรหัสนะครับมีคะแนนอยู่ สองพันสองร้อย คะแนนนะครับแพ็กเกจ L ครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทจะมีเจ็ดรหัสมีคะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนหรือ อาร์ วี นะครับสุดท้ายครับแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทมีสิบห้ารหัสนะครับมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคุณดูนะครับว่าวันนี้ราคาเรามีตั้งแต่เล็กสุดคือ S มาเป็น M L เอ็กซ์ แอล ราคาต่างกันคะแนนกำกับเอาไว้คือคะแนนเพื่อเราเอาไปทำเป็นรายได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถเลือกแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งได้เพียงแค่แพ็กเกจเดียวตัดสินตัดสินใจดีๆครับก่อนที่คุณจะเลือกเพราะว่าการเลือกของคุณนะครับเลือกแล้วเลือกเลยครับ upsize ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาประกอบการตัดสินใจให้คุณนะครับแพ็กเกจ S ครับผมบอกเลยว่าราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทคุณจ่ายครั้งเดียวแพ็กเกจนี้ทำเงินได้ทั้งชีวิตนะครับอันนี้ราคาไม่รวมโปรโทรศัพท์นะอันนี้คือแพ็กเกจธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งรหัสนะฮะมีแปดร้อยคะแนนแพ็กเกจ S นะครับจะมีโบนัสนะครับอยู่สองโบนัสของเราจะมีสี่ข้อแต่ผมให้ดูข้อหนึ่งข้อสองก่อนนะครับแพ็กเกจ S จะมีโบนัสข้อที่หนึ่งเรียกว่าโบนัสขายลิขสิทธิ์สองร้อยบาทต่อคนและมีโบนัสข้อที่สองโบนัสบริหารทีมสูงสุด ห้าพัน บาทต่อวันนะครับคุณดูครับตัวคุณนะฮะวันนี้นะครับถ้าคุณนะครับไปแนะนำใครก็ตามครับเขาสนใจและเขาสนใจแพ็กเกจ S เห็นไหมจะมีหนึ่งรหัสเห็นไหมครับสนใจแพ็กเกจ S ลูกค้าของคุณก็จะเลือกแพ็กเกจ S นะครับหนึ่งรหัสดังนั้นนะครับผมบอกแล้วว่าแพ็กเกจ S นะครับจะมีโบนัสขายลิขสิทธิ์อยู่สองร้อยบาทคุณจะได้โบนัสค่าแนะนำแบบเรียลไทม์ทันทีต่อคนครับได้เดี๋ยวนั้นเลยแล้วคุณดูนะครับว่าลูกค้าหรือว่าผู้มุ่งหวังของคุณนะครับเอาแพ็กเกจ S ไปแล้วแพ็กเกจ S มีโบนัสข้อที่สองที่ลูกค้าของคุณสามารถทำโบนัสบริหารทีมสูงสุดได้ ห้าพัน บาทครับต่อวันไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับนี่คือแพ็กเกจ S ครับนะฮะ อ่าดูต่อครับแพ็กเกจ M ครับแพ็กเกจ M ราคาเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทเท่านั้นมีสามรหัสนะครับคุณดูนะแพ็กเกจ M นะครับสมมุติถ้าลูกค้าคุณสนใจแพ็กเกจ M นะครับนี่คือสามรหัสครับนะฮะ ลูกค้าคุณก็จะได้แพ็กเกจ M ไปแพ็กเกจ M มีโบนัสขายลิขสิทธิ์อยู่หกร้อยบาทฉะนั้นคุณแนะนำลูกค้าแพ็กเกจ M คุณจะได้ค่าแนะนำหกร้อยบาทนะครับต่อคนได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับแบบเรียลไทม์นะฮะจากนั้นนะครับลูกค้ารับแพ็กเกจ M ไปแล้วสามรหัสแพ็กเกจ M มีโบนัสบริหารทีมสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่สนใจแพ็กเกจ M นะครับเขามีสิทธิ์สร้างรายได้สูงสุดในโบนัสข้อที่สองนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเห็นไหมฮะรหัสหนึ่งให้ไม่เกิน ห้าพัน สามรหัสก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับโอเคนะฮะมาดูแพ็กเกจต่อไปครับ แพ็กเกจ L นะครับถ้าลูกค้าสนใจแพ็กเกจ L นะครับคุณลูกค้าจะได้เจ็ดรหัสนะครับถ้าคุณแนะนำแพ็กเกจ L ได้นะฮะมาดูนะครับว่าแพ็กเกจ L มีโบนัสค่าแนะนำนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณจะได้โบนัสค่าแนะนำทันทีจากแพ็กเกจ L หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคนนะครับส่วนคุณลูกค้าครับเมื่อรับแพ็กเกจ L ไปแล้วนะครับคุณลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะ สร้างโบนัสบริหารทีมข้อสองสูงสุดได้ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเลยนะครับเพราะหนึ่งรหัสให้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าคนไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งตัวคุณนะครับรับแพ็กเกจ L ไว้แพ็กเกจ L สามารถสร้างโบนัสบริหารทีมสูงสุด สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับสุดท้ายครับนะครับแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทมีสิบห้ารหัสนะครับถ้าคุณแนะนำลูกค้าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล จะมีสิบห้ารหัสแบบนี้ครับนะฮะคุณดูนะครับว่าโบนัสข้อที่หนึ่งโบนัสขายลิขสิทธิ์แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล สามพัน บาทคุณแนะนำให้ลูกค้านะครับลูกค้าสนใจแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล คุณจะได้โบนัสค่าแนะนำทันทีครับ สามพัน บาทครับต่อคนนะฮะจากนั้นคุณดูนะครับว่าแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล สิบห้ารหัสนี้นะครับคุณลูกค้าหรือตัวคุณที่ลงแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับสามารถทำเงินในโบนัสข้อสองบริหารทีมสูงสุดได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเพราะคุณสังเกตสิครับว่าหนึ่งรหัสนะครับโบนัสข้อสองเนี่ยโบนัสบริหารทีมเนี่ยจ่ายสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันถ้ามีสิบห้ารหัสก็หมายความว่าโอกาสทำเงินโบนัสข้อนี้สูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันแล้วการแนะนำเราแนะนำเรื่องอะไรครับแนะนำหัวเจาะหัวเจาะคือการประหยัดการใช้โทรศัพท์ด้วยซิม วี ไอ พี ที่เล่นเน็ตไม่ลดสปีดโทรแบบไม่อั้นทั้งปีจ่ายราคาเบาๆเพราะฉะนั้นนะครับคนสนใจโปรแบบโปร วี ไอ พี นะครับผมเชื่อว่าในท้องตลาดคนสนใจมากเพราะหนึ่งราคาประหยัดสองคุณภาพสูงสามแนะนำมีรายได้สร้างโบนัสแบบเครือข่ายธุรกิจกับ Top Up ธุรกิจได้ดังนั้นนะครับแพ็กเกจธุรกิจคุณต้องเลือกให้ดีนะครับเพราะเลือกได้แค่ครั้งเดียว อี พี นี้เราจะพูดกันแค่เรื่องแค่ว่าเริ่มต้นการสร้างรายได้ด้วยการลดค่าใช้จ่ายจากการใช้ใช้โทรศัพท์ฉะนั้น อี พี ที่หนึ่งนี้หัวใจก็คืออะไรครับคุณจะต้องเลือกแพ็กเกจธุรกิจนะครับตัดสินใจให้ดีเพราะคุณจะเลือกได้แค่ครั้งเดียวหัวเจาะของเราคือความประหยัดเพราะมีโปรดีๆอย่าง วี ไอ พี Pro หัวใจของเราคือเอาแอปพลิเคชัน ITS เอาระบบดีๆเอาหัวเจาะที่เรียกว่า Pro วี ไอ พี เอาไปสร้างรายได้นะครับโบนัสของเรามีสี่ข้อนะครับข้อหนึ่งคือโบนัสค่าแนะนำข้อสองโบนัสบริหารทีมที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าไม่เกินรหัสละ ห้าพัน บาทเรายังมีโบนัสการทำธุรกรรมแล้วก็โบนัส all sale นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยายโบนัสแต่ละโบนัสให้ใน อี พี ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ